สวัสดีครับ ทีมผู้เฒ่าซิ่งนะครับ นี่พามาดู พามาดูครับ อัดโซ่ อืม อัดโซ่รถเกี่ยวใหญ่ครับ อัดแท็ก อัดแท็กรถเกี่ยวใหญ่ครับ ประเสริฐการช่างครับ รับอัดโซ่แท็กรถเกี่ยวใหญ่ ทั้งวันทั้งคืน ให้จอมเขียนไว้ว่ะ บอก เปลี่ยน กี่เส้นว่าวันนี้ได้ วันนี้ได้หนึ่งสอง สามสี่ อัดอีก คืนนี้ ต้องอัดทั้งวันทั้งคืนครับไม่งั้นไม่ทัน นี่อัดอีกสอง สองเส้นเมื่อคืนนี้อีกสองเส้น ให้ได้หกเส้นต่อวัน ไม่ไม่ไม่อัดกลางคืนด้วยเดี๋ยว มาเทิร์น เดี๋ยวมันจะมาเทิร์นกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็มีมา อีกมันก็จะ ทำไม่ทันครับ ช่างกำลังอัดอยู่ครับ ต้องทำกลางคืนทุกคืนเลยครับ สนใจก็เอามาอัดได้ครับร้านประเสริฐการช่าง อำเภอประโคนชัยครับ มีปลั๊กเสียบเลยข้างบนเหรอ เนี่ยนึกตาน้องเมรามอัดให้ไหม เออนึกตาน้องเมราอัดจังหวะให้ชนะไหม บัดทริปเลยไหม แต่โมโมฮอเลยก่อน ไม่ถึงวันไม่ ซ่อมจริงๆนะรถ สนใจก็โทรสอบถามได้ครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า เก้า แปด ประเสริฐการช่างอำเภอประโคนชัย อำเภอประโคนชัยครับ เอ้ยไม่ มือเอ้ยไม่เอายาวมาอย่างเงี้ย ยาวมาอย่างงี้ป่ะ เสียบมานี่เลยเสียบมานี่เออเออ เหล็กเหล็กแป๊บก็ได้เหล็กแป๊บบางๆแป๊บบางๆเองก็เสียบแย่อย่างนี้มันจะมาอย่างนี้ ได้ตีหน่อย โอเคครับมาสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ อืม อ่าโอเคครับสวัสดีครับ